นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ป่าเป๊ปไม่กังวล เชื่อ KDB คืนฟอร์ม เป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงความเชื่อมั่นว่าเควินเดอบรอยน์จะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อย่างไม่ยากเย็น กองกลางชาวเบลเยียมถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก แต่ฟอร์มการเล่นของเขาก็กลับถูกวิจารณ์เมื่อกลับมาลงสนามหลังหายหน้าไปสองนัดเพราะอาการป่วย กวาร์ดิโอล่าจำเป็นต้องเรียกเดอะบรอยน์มาติวในช่วงพักครึ่งของเกมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์หลังแข้งวัย สามสิบเอ็ด ปีไม่กระตือรือร้นเท่าที่ควร ขณะที่เขาก็เล่นได้ผิดฟอร์มหลังกลับมาลงสนามในเกมพบกับนิวคาสเซิลเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา กระนั้นเป๊ปก็เชื่อมั่นว่าเดอะบรอยน์จะกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้ในไม่ช้า เควิน มาตรฐานสำหรับเควินมันสูงเสียดฟ้าอยู่เสมอ ทุกคนรู้ถึงระดับของเขาดี ในแต่ละสัปดาห์เขามีโอกาสที่จะแสดงให้เห็นถึงคุณภาพ เรายินดีกับชัยชนะที่คว้ามาได้ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำ กลับมาสู่หลักการพื้นฐานและการทำงานอย่างหนัก ทุกอย่างจะกลับมาดีเอง โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แค่ทำตามคุณภาพอย่างที่เคย และทำมันให้ดีที่สุด โฟเดน เจ็บแต่ใจมันสู้ ฟิลโฟเดน มิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ซิตี้เผยว่าตนเองต้องลงเล่นทั้งที่มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า แม้แต่นักกายภาพของสโมสรก็ไม่สามารถช่วยให้หายขาด มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษบาดเจ็บที่ข้อเท้าในเกมที่บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยหลังจากนั้นไม่ได้ลงเล่น สาม เกม และไม่ได้เป็นตัวจริงในอีก สอง เกมก่อนจะกลับมาอีกครั้ง และล่าสุดทำประตูในเกมที่ชนะนิวคาสเซิลได้ สองประตูต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บแบบเดิมได้กลับมาอีกครั้ง วิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องดูแลตัวเองท่ามกลางโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่น โดยเขากล่าวว่ามันคือเกมดาร์บี้ ผมเคยเจ็บแบบนี้มาก่อน แต่ในตอนนั้นมันไม่ได้ร้ายแรงอะไร ผมเจ็บมากกว่านี้ในเกมกับยูไนเต็ด โชคไม่ดีในวันที่มันเจ็บขึ้นมาอีกครั้ง แต่ตอนนี้ผมต้องการพัก เรามีเวลาพักแค่สองวัน หวังว่าผมจะมีโอกาสได้พักเต็มที่ ขณะเดียวกันทางโฟเดนเชื่อว่าโปรแกรมที่อัดแน่นมีส่วนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ โดยเสริมว่าเราลงเล่นอยู่ตลอดและไม่มีเวลาพักผ่อนเลย บางครั้งเท้าของคุณก็ต้องพักและมันเป็นแบบนั้นจริงๆ มันผ่านช่วงเวลานั้นหนึ่งในการบาดเจ็บที่นักกายภาพไม่สามารถช่วยได้ มันจะเกิดขึ้นเมื่อลงสนามอย่างต่อเนื่อง คุณต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันให้ได้ เรียกว่าเป็นไอ้หนูใจสู้ของเราเลยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นายหายเร็วๆ และกลับมาทำประตูให้กับเราอีกนะโฟเดน เอียนไรท์บอกเรือคงไม่ทำแต้มหล่น ชี้ปืนต้องชนะรวดหากหวังเถลิงแชมป์ เอียนไรท์ตำนานของอาร์เซนอลยอมรับว่าต้นสังกัดเก่าของตนต้องคว้าชัยชนะให้ได้ทุกนัดในเกมที่เหลือของซีซั่น โดยมองว่าคู่แข่งสำหรับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่ทำแต้มหล่นอีกแล้ว ซีซั่นนี้ปืนใหญ่กำลังลุ้นแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี โดยมีเรือใบสีฟ้าที่ตามมาอยู่ไม่ห่าง อาร์เซนอลเพิ่งแซงชนะบอร์นมัธหลังโดนนำก่อนถึง สอง ประตูเมื่อเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งช่วยให้พวกเขามีแต้มห่างจากซิตี้ ห้า คะแนนตามเดิม ไรท์กล่าวอาร์เซนอลจะพลาดไม่ได้หากหวังคว้าตำแหน่งแชมป์เพราะซิตี้ก็คงไม่เสียแต้มง่ายๆเหมือนกัน การหาทางคว้าชัยชนะอาร์เซนอลทำมาแล้วหลายครั้งในฤดูกาลนี้ และนั่นคือเรื่องที่พวกเขากำลังเรียนรู้ในทุกสัปดาห์ นี่คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นหากต้องการคว้าแชมป์โดยไรท์ก้าวผ่าน The Kelly and Righty Show หากผมยังอยู่ในห้องแต่งตัวของอาร์เซนอลตอนนี้ ผมก็คงไม่คาดคิดว่าซิตี้จะทำแต้มหล่นอีกต่อไปแล้ว คุณรู้ว่าต้องเอาชนะให้ได้ และหากมันจะเกิดขึ้นในวินาทีสุดท้าย นั่นก็เป็นสิ่งที่คุณต้องทำ คุณอาจโชคดีบ้าง โชคร้ายบ้าง แต่คุณต้องไม่หยุด คุณต้องสู้จนถึงที่สุด ไรท์กล่าวเสริมว่าเมื่อคุณมองไปยังเกมลีกสองนัดต่อไปของอาร์เซนอล พวกเขาจะเจอกับฟูแล่มและคริสตัลพาเลซนี่คือสองทีมที่สามารถสร้างปัญหาให้กับอาร์เซนอลได้ หากพวกเขาคว้าอะไรติดมือมาจากเกมเหล่านี้ มันก็จะเป็นปัญหา การเจอพาเลซในบ้านอาร์เซนอลจะเป็นเกมที่ยาก เราต้องชนะทุกเกมที่เหลือให้ได้ อาร์เซนอลยังต้องออกไปเยือนลิเวอร์พูลอีกด้วย ซึ่งลิเวอร์พูลที่เพิ่งฟื้นคืนชีพ พวกเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง นับจากนี้ไปจนจบซีซั่นคุณจะพลาดไม่ได้อีกเลย และนี่ก็เป็นคำกล่าวของเอียนไรท์อดีตนักเตะอาร์เซนอลที่ออกมาแสดงอาการหวั่นใจหากอาร์เซนอลสะดุดว่าเรือใบสีฟ้าของพวกเราจะแซงหน้าได้อย่างแน่นอน และแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้ คอมเมนต์ความคิดเห็นมาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับเราเหล่าแฟนๆชาวเรือใบสีฟ้าเป็นเจ้าของเสื้อ Man City Fan Thailand ได้แล้ววันนี้ มีสองสีให้เลือกฟ้าขาว ราคาเดียว สองร้อยห้าสิบ บาท ทุกสี ทุกไซส์เอาไว้ใส่เชียร์ใส่เล่น ใส่เที่ยว เพื่อบ่งบอกความเป็นเรือใบสีฟ้าของพวกเรา สั่งได้เลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับ สั่งเลย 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 อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน